เนี่ยที่กลับมา restart นะครับ คนกลางคนตัวใหญ่ที่มีองค์ความรู้ที่มีทุนนะครับที่เท่าทันนวัตกรรมต่างๆก็ไปได้นะนี่จากผลการทำดัชนีตัวชี้วัดเมื่อวานผมแถลงกันนะครับส่วนลงล่างเนี่ยก็ 34% เช่นเดียวกันถามว่าใครเป็นคนตัวเล็กโดยส่วนใหญ่ที่ขาดความรู้ไม่รู้เท่าทันนวัตกรรมไม่มีเงินทุนกล่าวโดยสั้นๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นนะครับการที่ท่านได้กล่าว
ลด ค่านำเข้ากองทุนน้ำมันลงสักครึ่ง มันก็จะลดไปเยอะแหละ นะครับสองไฟฟ้าลดค่า FT ลง นะครับ ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้ มันก็จะลดลง นะครับ สองเรื่องเพิ่มทุนเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มจะยืนได้ไม่เต็มเท้านักมา low season นะครับ สิ่งที่เราต้องขอก็คือ soft loan ที่หลายพี่น้องเรากู้ไประยะหนึ่งแล้ว มันเริ่มเข้าปีที่ 3 ดอกเบี้ยเริ่มเพิ่มขึ้น นะครับ อยากให้คงดอกเบี้ยเดิมสัก2 ปี นะครับ คงดอกเบี้ยเดิมไม่ได้ไม่จ่ายนะครับ คงดอกเบี้ยเดิมสัก2 ปี เพื่อให้เขายืนได้เต็มเท้า สองนะครับ ค่าธรรมเนียมบสยซึ่งหลายคนคือเสือกระดาษ นะครับ ยกเว้นสัก2 ปีได้ไหมครับ หรือ เราขอจ่ายครึ่งก็ได้ครับ ครับสองประเด็นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งครับที่ทีมพวกเราสภาท่องเที่ยวนะครับมาจากทั่วประเทศเลยวันนี้มากกว่า 50 ท่านนะครับส่วนใหญ่เป็นนายกและประธานสภาทั่วประเทศไทยมาพบปะพูดคุยกัน เสนอหลักๆนะครับหลายประเด็นมากแต่สรุปโดย2เรื่องนะฮะเรื่องหนึ่งผมว่าท่องเที่ยวควรเป็นวาระแห่งชาติครับเพราะประกอบด้วยทุกกระทรวงทบวงกรมที่สร้างปัญหาหรือสร้างโอกาสให้ท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับอยากจะให้ท่านนายกนะครับว่าที่นายกเนี่ยนั่งเป็นประธานที่ประชุมเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ สองครับ ผมเชื่อมั่นว่าเรื่อง demand side นะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าเจาะลึกเข้าไปข้างในเราควรจะเลือกประเทศไหนอย่างไรเหมาะสมกับประเทศไทยหรือจริตของคนไทยครับส่วน supply side นะครับที่ต้องปรับปรุงมากมายนะครับการสร้างบริการที่ดีจากสนามบินนะครับ ไปเที่ยวต่างๆจนกลับถึงสนามบินเหมือนเดิมต้องจัดการอย่างไรนะครับคอขวดต่างๆนะครับนั้นหมายถึงว่าอาจจะต้องอิงกฎหมายบางอย่างนะครับที่มีมานานแล้วหรือประเภทโรงแรมที่พักนะครับอย่างที่หลายๆประเทศเนี่ยเขาไปเรื่องโรงแรมตัวเล็กกันหมดแล้วนะครับวันนี้เองนะครับผมนะครับจะรวบรวมปัญหาต่างๆนะครับในต่อไปมาเสนอนะครับว่าที่นายกนะครับเป็นส่วนปกขาวและท้ายที่สุดที่อยากจะขอนะครับคนที่ขอมาตลอดครับอยากให้ท่านมาเป็น brand ambassador ครับของท่องเที่ยวไทยครับแค่นี้ครับ
ไม่ออก ออกข้างบน
การไปในระดับจังหวัดนะครับ ก็คงเป็นมหภาคกับเป็นจุลภาค แล้วก็ทางท่านประธานก็ได้เชิญชวนว่าอยากจะให้นายกเนี่ยได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับ เพราะว่านโยบายท่องเที่ยวดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่งแวดล้อม มีปัญหาโรคระบาด มีปัญหาเรื่องสังคมสูงวัย ยังมีปัญหาเรื่องส่วยอยู่เนี่ย มันก็ทำให้การท่องเที่ยวถึงแม้ว่านโยบายจะดีแค่ไหนก็อาจจะปฏิบัติไม่ได้จริงนะครับ อันที่สองก็ ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้ ชวนผมให้เป็น brand ambassador ของการท่องเที่ยวนะครับ ก็ยินดีตอบรับครับถ้าเป็นคนที่ทั้งบริหารด้วยแล้วก็ไปสื่อสารด้วยเนี่ยก็ถ้าเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่มีการบริหารเมื่อไหร่ก็คงจะต้องมีการเดินทางในการไปต่างประเทศพบปะกับผู้นำในต่างประเทศนะครับ การประชุมสหประชาชาติในเดือนกันยายนนี้ ก็คงจะใช้โอกาสนี้ครับในการที่จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการเชิญชวนนักท่องเที่ยวของเขาที่เราต้องการให้เขามาเนี่ยเป็นวาระสำคัญในการกำหนดการประชุมกับผู้นำในต่างประเทศนะครับ และหลังจากนั้นก็คงจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนโยบายของพรรคร่วม8พรรคนะครับที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว และไม่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ อย่างเช่นเรื่องการแก้เรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวกับ regulatory guillotine เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างพรรคไทยสร้างไทยกับพรรคก้าวไกลก็มีเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีคิดไม่ตรงกัน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่คณะทำงานกำลังพูดคุยเรื่องนี้อยู่ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คงจะเป็นเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภานะครับผลของการทำงานของแต่ละ คณะทำงานเปลี่ยนผ่านก็คงจะเห็นในเป็นรูปธรรมครับตรงนั้นครับก็คงประมาณเท่านี้ครับ
มีการตั้งเป้าตัวเลขร่วมกันไหมคะว่าหลังจากที่ทำงานร่วมกันแล้วจะมีสามารถ